สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆคน คลิปนี้ก็ยังอยู่กับของเก่างานพลาสติกนะครับ เหมือนเดิมนะครับ นี่คือการแกะพลาสติกที่ใครไม่อยากแกะนะครับท่านผู้ชม เกี่ยวกับงานพลาสติกนะครับ เป็นงานที่แกะยากมากเลยนี่ครับ อันนี้เป็นเฟืองเครื่องซักผ้านะครับใช้ระบบถังเดียวนะครับท่านผู้ชมนะครับ ถังเดียวการแกะนะครับ วิธีการแกะนี่ครับ ตามมือผมชี้ให้ดูแล้วท่านผู้ชม แกะเฟืองด้านหน้าออกครับ นี่คือจานซักเครื่องซักผ้านะครับ แกะตัวนี้ออกก่อนนะครับ วิธีแกะนี่ จากนั้นเราก็มาแกะด้านหลังนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ ส่วนมากจะเป็นน็อตเบอร์ 10นะครับท่านผู้ชม เบอร์ 10 เบอร์ 8นะครับ นี่การแกะ หรือเบอร์ 12 ก็มีนะครับ บางรุ่นนี่ครับ แกะ แต่เตือนนะครับ ห้ามเผาไฟนะครับท่านผู้ชม อันตรายมากเลยนะครับ เป็นมลพิษนะครับ ทางอากาศ ไม่สมควรเผาไฟนะครับ ถ้าไม่จำเป็น เพราะว่าผมเคยเผาแล้วครับ ก็อันตรายนะครับ ระเบิดนะครับ มีแรงอัดนะครับ แรงอัดอยู่ที่เหล็กนะครับ เหล็กกลมๆนี่ครับ เวลาเราเผาไฟนะครับ มันจะมีพลาสติกละลายนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ ละลายไปอุดรูนี่ครับ กลมๆน่ะ มันไม่มีอากาศออกนะครับ ก็ทำให้แรงระเบิดได้นะครับ นี่ครับ ตัดตัวนี้ออกนะครับ นี่ครับ ที่ผมชี้ ตัดเหล็กนี้ออก ตัดบูช มันเป็นบูชนะครับท่านผู้ชม การตัดนะครับท่านผู้ชม ตัดด้วยความระมัดระวังนะครับ เพราะว่าการตัดบูชเครื่องซักผ้ามันเป็นเหล็กที่เหนียวที่แข็ง และอันตรายมากนะครับ ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ ถ้าใครไม่เคยตัดก็อย่าไปเสี่ยงนะครับ อย่าไปตัดดีกว่านะครับ ให้คนที่ชำนาญเขาตัดนะครับ นี่คือหมาน้อยผมท่านผู้ชม อันนี้ครับ ผอมผอมผอมมากเลยครับ แรงเห่าขโมยก็ไม่มีนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ นี่คือเฟืองเครื่องซักผ้า จานซักนะครับ นี่คือการแกะนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ การแกะ ใครชอบงานแกะ นี่ครับ แบบนี้แกะง่ายนะครับทุกคน นี่ครับ วิธีการแกะก็ไม่ยาก ไปดูที่คลิปผมได้นะครับ สอนหมดทุกขั้นตอนนะครับ เพราะว่าผมแกะบ่อย นี่ครับ อันนี้ใช้ไม่ได้ครับ เสีย รีไซเคิลอย่างเดียวนะครับ ส่งโรงงานครับ แบบนี้ไม่มีใครซื้อนะครับท่านผู้ชม ต้องแกะอย่างเดียวครับ ใครซื้อต้องแกะ แกะชำแหละแยกชิ้นส่วนขายนะครับ เหล็กส่วนเหล็ก พลาสติกส่วนพลาสติกนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ ส่วนอะไรตัวไหนที่พอขายได้ก็แยกขายให้ช่างนะครับ จะมีช่างมาซื้อนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ มีประโยชน์มากมายเลยนะครับ ดีกว่าซื้อใหม่ ซื้อใหม่ก็แพงนะครับ เครื่องซักผ้า เสียแล้วไปไหนก็ไปอยู่กับโรงงานรีไซเคิลนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ วิธีการแกะนะครับ อันนี้เป็นเฟืองที่ผมแกะออกมานะครับ แยกไว้จะแกะวันไหนก็ยังไม่รู้นะครับท่านผู้ชม การแกะของผมนะครับ ผมจะใช้สว่านนะครับท่านผู้ชมใช้บล็อกเบอร์ 8 เบอร์ 10 นะครับใช้สว่าน 2 ตัวนะครับท่านผู้ชมหินเจียตัด 1 ตัวนี่ครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับ ถ้าเราจะไปใช้มือหมุนช่วยก็ช้านะครับ ไม่ทันกินนะครับท่านผู้ชม เราต้องใช้สว่านอย่างเดียวนะครับ สว่านบล็อก แล้วก็คัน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 กดแป๊บเดียวนะครับท่านผู้ชมนี่ครับวิธี เพราะว่าน็อตมันแน่นนะครับท่านผู้ชมเราต้องใช้